มาแล้วครับพบกับผมนายหัวมหาชัยครับวันนี้โกศลสวยๆบ้านนายหัวมาแล้วครับแล้ววันนี้ครับนะขอบอกครับว่ามีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับผมนะพุ่มแม่พันธุ์นะเป็นไม้หายากครับผมนะวันนี้เอามาให้แล้วครับใครบอกว่าต้องการกระถาง11 นิ้วครับผมนะไม้ใหญ่ๆไม้ฟอร์มกอไปเลยครับไปตั้งหน้าบ้านแล้วมันสวยเลยนะหรือจะไปลงกระถางใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับวันนี้ฮะนะราคาฟังเอาพี่น้องครับต้นไหนราคานั้นกันไปเลยทีเดียวแล้วไม้เก่าสะสมครับผมนะวันนี้จัดไปครับนะกับต้นนี้เป็นต้นแรกครับผมนะ นี่รุ่งอรุณนะนี่ฮะฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้รุ่งอรุณครับผมนะบังนายหัวมิดเลยฮะรุ่งอรุณครับนะฟอร์มใหญ่มากพี่น้องครับนะใครรับเอาไปครับผมนะจาก 1,500 บาทครับให้ไปเพียง850 บาทครับผมนะจัดส่งฟรีครับนี่ไม้สวยๆแบบนี้ฮะกับรุ่งอรุณครับแล้วฟอร์มใบกลมสีสวยมากครับผมนี่ฮะนะใครรับก็ต้นนี้ครับรุ่งอรุณนะครับผมนะเป็นกระถางแรกครับแล้วเบอร์โทรฮะ 063-697-4664 นะครับผมนะใครอยากได้ต้นนี้นะโทรมาแจ้งหรือ add ไลน์มาได้ครับรุ่งอรุณครับผมนะในราคาเพียง850 บาทครับผมนะจาก 1,500 บาทครับต้นต่อไปครับผม เศรษฐีพันล้านครับพี่น้อง เศรษฐีพันล้านฮะนะฟอร์มสวยๆแบบนี้ฮะ นี่ฮะดูครับผมนะสวยงามมากครับฟอร์มใหญ่เลยเดียวฮะ เศรษฐีพันล้านครับให้ไป550 บาทฮะจัดส่งฟรีครับผมนะฟอร์มใหญ่ อลังการงานสร้างครับสีแดงสดใสมากเลยทีเดียวฮะเศรษฐีพันล้านครับนะใครรับต้นนี้แจ้งมาได้เลยครับกับเศรษฐีพันล้านครับผมนะต้นต่อไปครับ นอมาครับผม นี่ นอมาสวยๆแบบนี้ฮะนอมาฮะ นะใครรับนอมาพิมพ์ นะให้ไปในราคา550 บาทฮะนะใครรับก็นอมาครับผมนะ550ครับนอมาสีแดงอร่ามแบบนี้ครับนะเอาไปเลยครับกับนอมาสวยๆกันเลยทีเดียวฮะ นะอ่ะต้นต่อไปครับ ต้นนี้ สายพินนะไม้สวยมากครับผมสายพินครับต้นนี้ นี่ฮะ390 บาทนะสายพินนะไม้ฟอร์มสวยแล้วสายพินมี2ไซส์2ฟอร์มกันเลยฮะนะนี่ต้นแรกครับผมนะสายพินต้นนี้ครับ350นะเอาไปครับผมนะ
เมื่อกี้บอก39
39 390นะขออภัยฮะ390ครับผมนะแอดมินช่วยจำด้วยนะจัดไปฮะ390นะแล้วตามด้วยต้นนี้ครับ นี่ฮะสายพินต้นใหญ่ๆสูงๆแบบนี้ครับผมนะ ต้นนี้ครับ650 บาทฮะ650ครับผมนะสายพินนะฟอร์มสูงมากนะเท่าเกือบเท่านายหัวเลยทีเดียวใบตั้งแต่โคนจดปลายทีเดียวเลยครับผมนะใครรับต้นนี้ครับ650 บาทครับผมนะสายพินนะ ตามด้วยต้นต่อไปครับ ต้นนี้ น้องมีชื่อว่าเหรียญทองครับเป็นไม้เก่าฮะเขานิยมปลูกกันไว้หน้าบ้านครับผมเหรียญทองฮะ นะไม้สวยๆแบบนี้ครับ350 บาท นะเหรียญทองครับผมนะหายากเลยเดียวฮะเป็นไม้นำโชคนำชัยกันเลยทีเดียวนะครับผมนะสำหรับคนเล่นโกศลฮะ350ครับ เหรียญทองครับผมต้นนี้นะสูงมากฮะนะดูฮะนะเป็นเม็ดเลยทีเดียวอ่ะจัดไปครับ350นะ ส่วนต้นนี้ครับผมนะ
เหรียญทรัพย์
ตาตึงจิตฮะ ตาตึงจิตฮะ450 บาทฮะ450ครับตาตึงจิตฮะนะทำไมได้ชื่อนี้ฮะเพราะว่าไปงานประกวดมาครับมีแต่คนชอบครับนะตาตึงฮะนะจิตฮะนะคนชอบมากครับนะดูใบฮะสวยงามเลยเดี๋ยวตาตึงจิตครับผมนะ ตามด้วยไม้แดดต้นนี้ฮะ นะ อะไรนะ
พญาภุชงค์
พญาผู้ชงครับผมนะฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ครับ390 บาทฮะ390นะพญาผู้ชงครับผมนะฟอร์มใหญ่มากครับนี่ เป็นไม้กิ่งตอนนะฮะ นะแต่ว่ามาปลูกนานแล้วเป็นปีแล้วครับผม ตามด้วยต้นนี้ฮะ ยอดทองครับ ยอดทอง290 บาทฮะนะวันนี้จัดส่งฟรีไปเลย290นะ ยอดทองครับผมนะฟอร์มสูงครับเป็นเม็ดเลยทีเดียวครับผมนะสำหรับยอดทองครับมีเพียงกระถางเดียวพี่น้องครับนะอ้าวโทรมาได้ที่เบอร์ 063 697 4664 นะครับผมนะต้นนี้ยอดทองฮะนะฟอร์มสูงๆแบบนี้ครับนะเอากันไปได้เลยครับยอดทองนะ แล้วตามด้วยต้นนี้ครับผม นะ ธรรมคุณนะแม่ใหญ่มากฮะ ธรรมคุณฮะ นะดูฮะใบใหญ่ๆแบบนี้ธรรมคุณครับ390 บาทฮะ390ครับผมนะธรรมคุณนะต้นใหญ่ๆแบบนี้เอากันไปได้เลยครับพี่น้องครับนะสูงด้วยนะธรรมคุณ390นะ แล้วก็ต้นนี้ครับผม
สร้อยทองคำ
สร้อยทองคำฮะ ให้ไปในราคาเพียง390 บาทนะต้นนี้ครับ มีใครรับก็เอาไปเลยฮะราคานี้รวมส่งแล้วนะครับผมนะเพื่อให้คุณได้ไม้สวยไม้งามแบบนี้ครับนะสร้อยทองคำครับผม
ทุกต้นเป็นราคารวมส่ง
แล้วนี่ฮะไม้ใบดำครับต้นนี้ฮะ เพชรพระนารายณ์ครับผม นะสวยมากครับนะเพชรพระนารายณ์ครับต้นนี้นะสวยๆแบบนี้เอาไปเลยครับเพชรพระนารายณ์290นะเพชรพระนารายณ์นะเอาไปครับนะอ่ะต้นต่อไปฮะ นี่อะไรนะ เศรษฐีสุพรรณครับผมนะไม้แพงฮะ นะเศรษฐีสุพรรณนะหลายคนถามหากันเลยทีเดียวครับผมนะฟอร์มสูงๆแบบนี้ให้ไป290 บาทนะจำไว้ด้วยนะพี่น้องนะดูแล้วก็จดไว้ครับอยากได้ต้นไหนก็ต้องจดราคาด้วยนะเพราะราคาจะไม่เท่ากันนะครับวันนี้นะ อ่ะไม้สวยๆครับ ตามด้วยต้นนี้ครับท่าช้างครับ590นะ590 บาทครับท่าช้างต้นนี้ฮะใครรับพิมพ์590มาได้เลยครับผมนะให้ไปเลยทีเดียวครับผมนี่ต้นเดียวเท่านี้ครับมีเพียงต้นเดียวนะใครรับก็พิมพ์590เอาไปเลยครับผมนะสำหรับท่าช้างครับ และต้นนี้ฮะช้างกินเลี้ยงครับผมนะไม้แดด 100% ครับพี่น้องครับเอาแล้วทำไมยังไม่ออกสีเลยวะเพราะมันอยู่ในร่มเลยออกแดดเขาสักหน่อยนะครับต้นนี้มี3ต้นใน1กระถางครับให้ไปในราคา190 บาทฮะรวมส่งไปเลยฮะ190ครับผมนะจัดไปฮะช้างกินเลี้ยงฮะ
นี่
อะไรนะ
มังคยอชวา
มังคยอชวาฮะน้ำไม้สวยๆแบบนี้ฮะฟอร์มสูงเป็นเม็ดเลยทีเดียวครับมังคยอชวาฮะ290 บาทฮะนะนี่ให้ไม้สูงๆไปเลยฟอร์มแน่นๆกันไปเลยทีเดียวครับมังคยอชวาครับผมนะ <laughs> อย่าให้พูดหลายครั้งเดี๋ยวมันจะลืมฮะ อะไรอีกนะเอ้าต้นนี้ครับ
พอแล้ว
ใบตีฮะ ตีน้ำค้างครับผม ตีน้ำค้าง190 บาทฮะเอาไปเลยครับผมนะสำหรับตีน้ำค้างครับต้นนี้3ต้นใน1กระถางครับผม แล้วต้นนี้ฮะสูงๆแบบนี้ครับ
ยูโร
ยูโดสายทองฮะ นะมีใครรับต้นนี้เอาไปฮะยูโดสายทองฮะ190 บาทฮะนะจัดส่งฟรีครับผมนะ190นะ ยูโดสายทอง และต้นนี้เป็นต้นสุดท้ายฮะสำหรับไม้แดดครับผม
โอ้ย
นะฟอร์มใหญ่มากฮะ ยองแบแดงฮะ ใช่ไหม
ใช่ โอ้ย
<laughs> ยองแบแดงครับผมนะฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ฮะดูฮะนี่ประมาณ2 ปีกว่าเลยทีเดียวครับผมนะเอาไปครับในราคา290 บาทจัดส่งฟรีครับผมนะวันนี้ใครอยากได้ต้นไหนครับแจ้งมาได้เลยครับคุณจะได้ไม้สวยไม้งามแบบนี้กันไปเลยทีเดียวนะวันนี้นายหัวมหาชัยครับต้องไปก่อนครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ